สวัสดีครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับอยู่กับผม KunYUKI นะฮะ แล้วก็วันนี้เรากลับกันมาในรายการอนิเมะทอล์กนะฮะ รายการที่เราจะพูดคุยไปเรื่องเกี่ยวกับอนิเมะนะครับ ส่วนหัวข้อในวันนี้ก็คือ ห้า พลังสุดโกงสาย Int จากอนิเมะและมังงะ หลายคนอาจจะสงสัยนะว่าสาย Int คืออะไรนะฮะ ง่ายๆก็คือพลังที่ต้องใช้สมองหรือความฉลาดในการใช้นั่นเอง ทำไมผมถึงแยกมาเป็นสาย Int เพราะว่าถ้าใช้คำว่าพลังสุดโกงเนี่ยสเกลมันใหญ่เกินไปนะผมก็เลย scope มาเป็นสาย Int นะ เราจะได้แยกไปทำอีกคลิปหนึ่งด้วยไง เพราะงั้นคลิปนี้เนี่ยจะไม่มีพลังที่เป็นสายต่อสู้โดยตรงนะ แล้วก็เช่นเคยคลิปนี้เนี่ยมีการ spoil เนื้อหาบางส่วนของอนิเมะและมังงะที่ผมหยิบยกมานะ ถ้าเกิดว่าไม่ชอบเนี่ยก็ข้ามไปก่อนได้นะครับ แต่ถ้าไม่มายก็ขอให้ enjoy ฮะ เรามาเริ่มกันจากพลังที่เราคุ้นเคยกันก่อนเลยนะฮะ อย่าง Death Note จากเรื่อง Death Note ผู้ใช้ก็คือยางามิไลท์ เอ เค เอ คิระนะครับ ความสามารถก็คือมนุษย์ที่ถูกเขียนชื่อลงไปใน Death Note เนี่ยจะต้องตาย ซึ่งไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ไม่ว่าจะลบ ฉีกหรือว่าจะเผากระดาษนั้นทิ้งไปนะ ถ้าเขียนไปแล้วยังไงก็ต้องตาย อีกทั้งยังสามารถควบคุมระยะเวลาและพฤติกรรมก่อนตายได้ด้วย ผู้ใช้ Death Note เนี่ยยังมีพลังอีกอย่างหนึ่งก็คือดวงตายมทูตนะ ซึ่งทำให้รู้ชื่อและอายุขัยของมนุษย์ที่เห็นได้ แต่ว่าพลังเนี่ยต้องแลกมาด้วยอายุขัยครึ่งหนึ่งของตัวผู้ใช้เอง ไลท์เนี่ยก็ไม่ได้แลกนะ ก็นับว่ามันไม่มีพลังนี้ก็แล้วกัน แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยก็ยังเก่งอยู่ดีนะครับ Death Note เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้ใช้ล้วนๆเลยนะ ถ้าผู้ใช้เก่งเนี่ยก็คือมันก็โกงไปเลยครับ ต่อไปนะครับ กีอัตจากเรื่องโค้ดกีอัตนั่นเอง ผู้ใช้ลูรูทวีบิทาเนีย เอ เค เอ ซีโร่ ความสามารถก็คือควบคุมบุคคลนั้นๆได้ตามที่ต้องการโดยไม่สนความรู้สึกนึกคิดของผู้ที่โดน เงื่อนไขการใช้คือจะต้องให้อีกฝ่ายเนี่ยมองตาตัวเองโดยตรง แต่มันจะมี trick อย่างหนึ่งก็คือการใช้เงาสะท้อนนะ เช่นกระจกน้ำหรืออะไรที่มีการสะท้อน ถ้าเป้าหมายมองตาของผู้ใช้กีอัตผ่านการสะท้อนของพวกนั้นเนี่ยก็จะมีผลเหมือนกับมองตาโดยตรงนะฮะ และความน่ากลัวอีกอย่างเนี่ยของกีอัตก็คือการที่ผลของมันเนี่ยจะอยู่ถาวรนะ ถ้าเกิดว่าเราสั่งอะไรที่มีผลระยะยาวเนี่ยผู้ที่โดนกีอัตเนี่ยก็จะถูกควบคุมตลอดไปเลยนะ จนกว่าจะถูกยกเลิก ซึ่งไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะ ต้องใช้พลังที่เรียกว่ากีอัตแคนเซลเลอร์เท่านั้น ในเรื่องเนี่ยกีอัตของแต่ละคนเนี่ยจะมีพลังที่ไม่เหมือนกันนะฮะ อย่างของลูรูทเนี่ยก็ถือว่าโกงนะครับ ถ้าเกิดว่าให้จัด tier list เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับ S rank อะต่อไปนะครับพลัง Minecraft เพราะว่ามันไม่มีชื่ออย่างเป็นทางการนะ ผมจะขอเรียกไว้แบบนี้ละกัน แล้วเดี๋ยวจะได้รู้นะครับว่าทำไมมันถึงได้เรียกแบบนี้นะฮะ จากเรื่องโกโชจินซามะโทโยคุอิเซไคเซอร์ไวเวลเป็นมังงะนะ ผู้ใช้ชิบะตะโคสุเกะ ความสามารถก็คือสร้างสิ่งของที่ต้องการได้ตามใจนึก เหมือนกับว่าเราเล่นเกมอยู่นะ ให้นึกภาพว่าเป็นเกม Survival นะ อย่าง Minecraft อะเนื่องจากตัวผู้เขียนเนี่ยเขาคงได้แรงบันดาลใจมาจาก Minecraft อะนะ เพราะว่าภาพและเอ่ออะไรหลาย ๆ อย่างที่เห็นในเรื่องเนี่ยก็คือสื่อไปทางนั้นนะนะ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะ ให้นึกภาพเนี่ยว่าเล่นเกม Minecraft อะนะ ก็คือพลังนี้เนี่ยมันจะมีเมนูบอกว่าเราสามารถสร้างอะไรได้บ้าง ใช้วัตถุดิบอะไร โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องมีฝีมือในการ craft อะไรเลยนะ ขอแค่มีวัตถุดิบก็สามารถที่จะสร้างได้เลยนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น การสร้างบ้านในชีวิตจริงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากนะ ถ้าเราไม่มีความชำนาญแล้วก็ไม่มีความรู้เนี่ยยังไงก็ไม่มีทางที่จะทำได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีพลังนี้เนี่ยขอแค่เรามีวัตถุดิบเนี่ยก็สามารถสร้างบ้านได้ภายในพริบตาเลยนะ นี่แหละคือความโกงของมันละแล้วก็ยังไม่ได้มีเท่านี้นะ เนื่องจากพลังนี้เนี่ยคือจำลองมาจากเกมนะ ตัวผู้ใช้เนี่ยก็จะมีความสามารถทางกายภาพเนี่ยเหมือนในเกมด้วย เช่นวิ่งโดยที่ไม่เหนื่อย กระโดดได้สองชั้น คนบ้าอะไรโดดได้สองชั้นนะผมนึกว่าเล่น Devil May Cry นะ และล็อกเป้าหมายศัตรูได้ aimbot นั่นแหละเอาง่ายๆ เรียกว่าเป็นพลังที่โกงระดับหนึ่งเลยนะ แต่ว่ามันก็จะเป็นอยู่ในสายของ support ซะมากกว่าแหละ ต่อมาพลัง Order by Dominator จากเรื่อง Big Order นะ ผู้ใช้คือโฮชิมิยะเอจิ ความสามารถก็คือควบคุมทุกสรรพสิ่งได้ตามที่ต้องการนะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตาม และก็ไม่สามารถที่จะขัดขืนได้นะตราบใดที่อยู่ในอาณาเขตของตัวผู้ใช้ โดยอาณาเขตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เมตรนะ ซึ่งไม่แน่นอนนะครับ อาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละตอนนะครับ ตรงส่วนนี้ก็คือผมหาข้อมูลเอานะ ไม่ได้กลับไปดูซ้ำนะครับ ต้องขออภัยด้วย แล้ว By Dominator เนี่ยยังมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งก็คือการขยายอาณาเขตของ Order ได้นะฮะ แล้วทำได้ง่ายๆ โดยการที่ตัวผู้ใช้เนี่ยผ่านตรงพื้นที่ที่ต้องการขยายอาณาเขตนะครับ ก็จะสามารถเนี่ยผนวกเข้ามาเป็นอาณาเขตของตัวเองได้เลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าขยายได้เท่าไหนนะครับ หรือว่าอาจจะไม่จำกัดเลยก็ได้นะฮะ ถือว่าค่อนข้างจะโกงนะ ยิ่งถ้าคนใช้เก่งด้วยนี่ ผมบอกเลยสู้ด้วยยากนะครับอย่างเช่นยางามิไลท์ใช้อย่างเงี้ย ผมบอกเลยใครก็เอาไม่ลงนะผมว่านะ ต่อมานะครับเป็นพลังสุดท้ายแล้วนะ กับพลังสั่งตาย เนื่องจากไม่มีชื่อเรียกเป็นทางการอีกแล้วนะ ก็ขอเรียกแบบนี้ละกัน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าว่าทำไมมันถึงต้องเรียกแบบนี้นะ พลังนี้มาจากเรื่อง My Instant Death Ability is so Overpower ต้นฉบับเนี่ยเป็นนิยายนะ แต่ผมอ่านมังงะเอานะ ผู้ใช้ทาคาโตโยกิริความสามารถก็คือสั่งให้ทุกสรรพสิ่งเนี่ยตายได้นะ ใช่ครับคุณฟังไม่ผิดนะ ทุกสรรพสิ่งจริงๆนะ เพราะว่าพลังนี้เนี่ยมันไม่ได้จำกัดเฉพาะสิ่งมีชีวิตเท่านั้นนะ เงื่อนไขการใช้ก็คือแค่คิดว่าเนี่ยอยากให้สิ่งนั้นตายนะครับ มันก็จะตายไปจริงๆนะ ไม่จำเป็นจะต้องพูดหรือว่าออกท่าทางใดๆนะ และยังสามารถกำหนดเวลาตายได้นิดหน่อยนะ แต่ว่ามันไม่ได้เท่าเดธโน้ตนะ อาจจะหลักนาทีนะครับ หลักชั่วโมง อย่างที่บอกไปนะครับว่าพลังนี้เนี่ยไม่ได้จำกัดเฉพาะสิ่งมีชีวิตเท่านั้นนะ แต่ว่าสิ่งที่ไม่มีชีวิตเนี่ยก็สามารถฆ่าได้นั่นเอง หลายคนอาจจะสงสัยว่านี่มันหลักการบ้าอะไรกันวะเนี่ย ความน่ากลัวของพลังสั่งตายเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แหละฮะ ตัวผู้ใช้เนี่ยสามารถกำหนดได้ว่าแบบไหนเนี่ยถึงเรียกว่าตายนะ ยกตัวอย่างเช่นนะ การตายของคอมพิวเตอร์เนี่ยคือการที่พังแล้วแบบว่าซ่อมไม่ได้ ถ้าผู้ใช้เนี่ยอยากจะฆ่าคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นเนี่ยสามารถใช้แนวคิดนี้ได้นะ โดยการสั่งให้มันตายเนี่ยคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นเนี่ยก็จะกลับมาใช้ไม่ได้อีกนะครับ แล้วก็จะไม่สามารถทำอะไรได้ด้วย แล้วยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะ พลังสั่งตายเนี่ยยังมีความน่ากลัวอีกอย่างหนึ่งก็คือ สามารถรับรู้ได้ถึงจิตสังหารที่มีต่อตัวผู้ใช้นะ ง่ายๆก็คือถ้าคิดจะฆ่าตัวผู้ใช้แล้วเนี่ยก็จะตายได้ทันทีนะฮะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ไม่จำเป็นจะต้องเคยเจอหน้ากัน หรือว่าเคยรู้จักกันโดยตรงเลยนะ เป็นยังไงล่ะฮะ โคตรโกง ใครจะเอาพี่แกลงวะเนี่ย ลองนึกภาพว่าถ้าเกิดว่ามีคนชั่วๆได้ไปนะครับ ผมบอกเลยว่าโลกนี้ชิบหายแน่นอนฮะ ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันไหมเอ่ย สำหรับพลังที่ผมยกตัวอย่างมาในคลิปนี้เนี่ย ทั้ง ห้า พลังเนี่ย คิดยังไงบ้างครับ ชอบอันไหน คิดว่าอันไหนโกงที่สุดก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะฮะ หรือว่าถ้าอยากให้ผมทำคลิปแนวนี้อีกเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกได้เช่นกัน ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็จะได้พลาดคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็บายบาย แล้วเจอกัน